มันต้องไปเตือนนะ
สวัสดีครับวันนี้ ผมจะมีนกมาให้ชมนะครับ ปีกสวยๆนะครับ สนับปีกสวยนะครับ แล้วก็ปลายปีกสวยนะครับ นกยังไม่เต็มที่นะครับ เป็นนกสามกุกเรียกใส่กุกนะครับ สร้อยเม็ดงา ขาวทีนะครับ
ค่ะพี่ ที่คุณคุณแซมเขาให้เราติดต่อสสจเพื่อสอบถามว่าเราเปิดร้านได้
ปลายปีกบางทีก็ไขว้นะครับบางทีก็ชิดนะครับ
เพราะว่าเขาไม่ได้จะให้เราไปเปิดพี่แต่เขาจะให้คนอื่นมาเปิดให้เราคือในช่วงที่เรากักตัวเราก็กักไปเขาเขาให้คนอื่นมาเปิดแทน
แต่ยังไม่โตเต็มที่นะครับ ก็รอลุ้นว่าจะเป็น นกปีกไขว้ปีกชิดหรือปีกหงส์นะครับ
เขาก็เลยถามว่าเราเปิดร้านได้มันเปิดได้นะพี่มันไม่ได้มีปัญหาเลย เออ
ครับสนับปีกดูนะครับ
เพราะเราไม่ได้ติดเชื้อนี่
สนับปีก
เออ
ลายกลีบบัวหรือเปล่านะครับ
เขาคือเขาโทรหากุ้งเมื่อกี้เขาถามว่าให้เราถามสสจให้หน่อยว่าเราเปิดร้านได้ไหมก็เปิดได้ดิวะก็เปิดไปเลย
เม็ดงาทีนะครับ
เออ
นกใหม่อยู่นะครับ เพิ่งได้นะครับ
ใช่ เพียงแต่ที่มันปิดเพราะเรากักตัวเฉย
นกสามกุกเต็มนะครับ
ๆงั้นกุ้งบอกเขาไปเลยได้ไหมว่าเปิดได้
แต่ว่ามันเรียกใส่กุกนะครับ
เออ เพราะว่าพนัก เขาไม่ได้บอกให้เราปิดเขาไม่ได้มีคำสั่งให้เราปิดร้านพี่หน่อย
ปีกสวย สนับสวยนะครับ
เออพี่พี่ก็งงเหมือนกันอะไรอยู่ดีจะเปิดร้านแล้วอะไรวะ เออ
ครับบางทีก็ไขว้นะครับ บางทีก็ชิด